เปิดเผยชื่ออีกาสื่อสารแต่ละตัวของทุกคนที่อยู่ในกลุ่มพิฆาตอสูรครับมาดูกันว่าอีกาของแต่ละคนเนี่ยจะมีชื่ออะไรกันบ้างครับแล้วชื่อนั้นเนี่ยมีความหมายว่าอะไรครับ เรื่องราวของอีกาแต่ละตัวคือจริงๆเราต้องบอกว่าอีกาแต่ละตัวในวัยเด็กครับคือก่อนที่อีกาพวกนี้เนี่ยจะมาเป็นอีกาสื่อสารในกลุ่มพิฆาตอสูรครับพวกเขาอ่ะจะมีชื่อในวัยเด็กของตัวพวกเขาเองครับแต่พอเขาได้กลายเป็นอีกาสื่อสารของสมาชิกในกลุ่มพิฆาตอสูรเนี่ยก็จะมีชื่อใหม่ที่ทางกลุ่มพิฆาตอสูรเนี่ยตั้งให้ขึ้นมาครับแล้วมันจะมีความพิเศษตรงที่ถ้าเกิดว่าสมาชิกกลุ่มคนไหนเก่งหน่อยแข็งแกร่งหน่อยครับคนพวกนี้เนี่ยครับก็จะได้รับอีกาที่มันบินได้เร็วกว่าปกติทั่วไปครับประมาณว่าได้สิทธิพิเศษนะแล้วก็ได้รับอีกาที่มันถ่ายทอดคำสั่งได้รวดเร็วนะครับจะได้ปฏิบัติภารกิจได้รวดเร็วขึ้นได้มีประสิทธิภาพขึ้นครับชื่อในวัยเด็กของอีกาพวกนี้ครับก็จะมีนายท่านนะครับผู้นำของตระกูลอุบุยาชิกิเนี่ยคอยตั้งให้ครับแล้วก็จะมีบางกรณีนะครับที่อีกาบอกว่าจะใช้ชื่อในวัยเด็กของตัวเองต่อไปครับหรือว่าอีกาบางตัวเนี่ยที่เลือกที่จะตั้งชื่อของตัวเองมันก็มีอยู่บ้างครับ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งครับคืออีกาของทันจิโร่นะเป็นอีกาที่แบบตั้งชื่อให้ตัวเองด้วยสังงั้นก็มีนะและถามว่าถ้าสมาชิกในกลุ่มตายไปและอีกาสื่อสารตัวนั้นจะทำยังไงครับ อีกาสื่อสารเนี่ยก็ได้รับเจ้านายใหม่ครับก็คงต้องปฏิบัติหน้าที่ในฐานะอีกาสื่อสารอยู่ดีครับเจ้านายคนเก่าตายไปก็ต้องไปรับใช้เจ้านายคนใหม่ครับแต่พอรับใช้เจ้านายคนใหม่นะครับอีกาเขาจะใช้ชื่อเดิมนะไม่ได้มีการเปลี่ยนชื่อใหม่ให้แล้วนะครับเพราะถือว่าการใช้ชื่อเดิมเนี่ยก็จะเป็นการให้เกียรติของสมาชิกกลุ่มคนก่อนที่ตั้งชื่อให้กับอีกาเหล่านั้นนั่นเองครับอีกาของทันจิโร่ครับชื่อเทนโนจิมัตสึเอมอนนะครับผมเป็นอีกาตัวผู้ครับเป็นอีกาที่มีทั้งคำพูดและการกระทำที่ค่อนข้างที่จะหยาบคายระดับหนึ่งเลยครับเป็นอีกาแบบก้าวร้าวเลยนะครับแต่โดยพื้นฐานเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกาที่แบบนิสัยอบอ้อมอารีนะเป็นอีกาที่แปลกมากครับมีความเย่อหยิ่งในตัวเองระดับหนึ่งครับเพราะว่าเจ้าอีกาตัวนี้เนี่ยเขาคิดว่าคามาโดะทันจิโร่เนี่ยเป็นลูกศิษย์ของตัวเขาเองครับส่วนตัวเขาเองเนี่ยเป็นอาจารย์ของทันจิโร่นะเป็นอีกาที่แบบมีอัตราสูงพอสมควรนะคือทันจิโร่ควรจะเป็นเจ้านายของอีกาตัวนี้ไม่ใช่เหรอนะ แต่ได้ไปคิดว่าทันจิโร่เป็นลูกศิษย์ตัวเองซะอย่างนั้นนะนกกระจอกสื่อสารของเซนอิสึมีชื่อว่าอุโคงิครับเป็นนกกระจอกตัวผู้นะครับก็ตามที่เราเห็นในการ์ตูนนะครับว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนเดียวนะที่มีนกกระจอกสื่อสารครับถึงจะบอกว่าชื่ออุโคงิก็จริงอยู่ครับแต่ว่าทางด้านเซนอิสึเนี่ยเขาจะเรียกนกกระจอกตัวนี้ว่าเป็นจิปทาโร่ครับและประเด็นคือพอเป็นนกกระจอกเนี่ยมันก็คุยกันอะไรไม่รู้เรื่องนะสื่อสารอะไรก็ไม่ค่อยจะเข้าใจอะไรกันสักเท่าไหร่ด้วยนะครับแต่ว่านกกระจอกตัวนี้ครับก็พยายามที่จะ วนเวียนอยู่รอบๆเซนอิสึเสมอนะครับคอยเป็นห่วงเป็นใยเซนอิสึเสมอนะครับไม่เคยทิ้งเซนอิสึไปไหนเลยครับอีกาสื่อสารของอิโนสุเกะจะมีชื่อว่าดงกุลิมารุครับเป็นอีกาเพศผู้อีกเช่นกันครับแล้วใน fanbook เนี่ยจะมีการบอกว่าอีกาตัวนี้นี่คือเก่งมากครับมีความเก่งเป็นเลิศเลยครับแต่ว่าพออยู่ต่อหน้าอิโนสุเกะเนี่ยอีกาตัวนี้ครับกลับกลายเป็นเพียงวัตถุดิบทำอาหารสำหรับอิโนสุเกะเพียงเท่านั้นนะครับผมพอโผล่มาทีไรเนี่ยอิโนสุเกะจะจับกินอย่างเดียวครับเราก็เลยไม่ค่อยจะเห็นอีกาตัวนี้เนี่ยบินวนเวียนอยู่รอบๆอิโนสุเกะอะไรสักเท่าไหร่นะผมต้องคอยหลบซ่อนตัวนะแล้วก็เกร็ดเสริมนิดนึงครับคำว่าดงกุลิเนี่ยจะแปลว่าลูกโอ๊คครับอีกาสื่อสารของสาวสวยอย่างคานาโอะครับจะมีชื่อว่าอิสึสึครับเป็นอีกาที่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกออกมาสักเท่าไหร่ครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าแอบเป็นห่วงคานาโอะอย่างมากครับอีกาของเกนยะจะมีชื่อว่าฮาชิบามิเป็นอีกาเพศผู้อีกเช่นกันครับอย่างที่เราเห็นตามการ์ตูนครับตอนแรกที่เกนยะได้รับอีกาสื่อสารมาเนี่ยครับในตอนที่ผ่านการคัดเลือกแล้วนะเกนยะนี่คือไล่อีกาตัวเองไปเลยครับแทบไม่ได้สนใจใยดีอีกาตัวเองเลยนะเพราะว่าตอนนั้นเกนยะคืออยากจะได้ดาบเพลิงสุริยันไงอยากจะไปออกล่าอสูรอยากจะไปฆ่าอสูรนะครับแล้วความปั่นก็คืออีกาของเกนยะเนี่ยจะไม่ถูกกับอีกาของทันจิโร่ด้วยนะไม่ถูกกับมัตสึเอมอนนะครับไม่ถูกกันทั้งเจ้านายทั้งลูกน้องนะตัวเกนยะเองก็ไม่ค่อยถูกกับทันจิโร่มากมายสักเท่าไหร่ครับและอีกาของเกนยะเองก็ยังจะไม่ค่อยถูกกับอีกาของทันจิโร่อีกด้วยนะครับอีกาของเสาหลักกิยูครับจะมีชื่อว่าคันซาบูโร่ครับเป็นอีกาที่แก่แล้วครับอายุมากครับและพอแก่แล้วเป็นไงก็เหมือนกับจะเลอะเลือนนิดนึงครับเพราะว่าเวลามีการถ่ายทอดคำสั่งครับอีกาของกิยูเนี่ยก็มักจะถ่ายทอดคำสั่งผิดพลาดเสมอครับอีกาของกิยูเนี่ยจะเป็นเพศผู้ครับมาต่อกันที่อีกาของชินบุครับมีชื่อว่าเอ็นครับผมเป็นอีกาเพศเมียครับโดยคำว่าเอ็นเนี่ยครับจะแปลว่าสวยมีเสน่ห์นะครับไม่น่าเชื่อครับว่าอีกาก็อยากจะมีเสน่ห์อะไรกับเขาด้วยนะอีกาตัวนี้ครับเป็นสื่อกลางในตอนที่ทันจิโร่กับเสาหลักเพลิงเนี่ยมีการติดต่อกันมีการนัดแนะนัดเจอกันครับอีกาของเสาหลักเพลิงอย่างเคียวจูโร่จะมีชื่อว่าคานาเมะครับเป็นอีกาตัวผู้ครับโดยคำว่าคานาเมะเนี่ยจะแปลว่าหัวใจสำคัญครับอีกาตัวนี้เนี่ยเคยนำทางทันจิโร่มาที่บ้านเกิดเรนโงคุนะครับก็เป็นการทำตามคำสั่งเสียทำตามความประสงค์ของเคียวจูโร่นะครับคือเคียวจูโร่เนี่ยต้องการจะให้ทันจิโร่นะมาที่บ้านเกิดนะครับมาอ่านตำราเสาหลักเพลิงมาหาข้อมูลเกี่ยวกับฮิโนะคามิคางูระนั่นเองครับอีกาของอุซุยเทนเงนจะมีชื่อว่านิจิมารุครับเป็นอีกาที่ชอบทำตัวให้มันโดดเด่นสุดๆเหมือนกับอุซุยเลยครับเป็นอีกาแบบสายแฟชั่นด้วยนะครับมีการประดับประดาเครื่องแต่งกายด้วยอัญมณีนะครับในวงการอีกาด้วยกันนะครับถือว่าเป็นผู้นำแฟชั่นนะครับผม <laughs> ให้มันเป็นผู้นำแฟชั่นไปคนเดียวถ้ามันจะแต่งตัวขนาดนี้แล้วก็นะอีกาของโทคิโทครับจะมีชื่อว่ากิงโกะครับเป็นอีกาเพศเมียครับโดยคำว่ากิงเนี่ยจะแปลว่าสีเงินแร่เงินครับแล้วก็จะสามารถอ่านได้อย่างครับว่าเป็นกิงสื่อครับที่แปลว่าเงินตาครับอีกาตัวเมียตัวนี้ครับเป็นอีกาที่แบบคลั่งรักเสาหลักหมอกอย่างโทคิโทอย่างมากครับคือเป็นประเภทแบบคลั่งรักแบบไม่ลืมหูลืมตานะครับและเป็นอีกาที่ปากร้ายด้วยครับเท่านั้นไม่พอครับอีกาตัวนี้ครับยังไม่ถูกกับพวกอีกาสื่อสารตัวอื่นๆอีกด้วยนะครับมีเกร็ดเสริมนิดนึงด้วยครับหลังจากจบศึกสุดท้ายไปเนี่ยคือโทคิโทเนี่ยตายนะถูกไหมครับทำให้อีกาของโทคิโทเนี่ยซูบผอมอาการไม่ดีเลยครับแต่ก็ได้อีกาของทันจิโร่เนี่ยคอยปลอบใจคอยเป็นกำลังใจให้ครับหลังจากนั้นครับอีกาของทันจิโร่และอีกาของโทคิโทเนี่ยครับก็เลยได้กลายเป็นสามีภรรยากันครับโอ้โห การ์ตูนเรื่องนี้ครับแหมหาคู่รักนะครับมี story ให้แม้แต่กระทั่งอีกานะอีกาของมิซึริครับมีชื่อว่าอุลาละครับเป็นอีกาเพศเมียครับโดยคำว่าอุลาละเนี่ยจะแปลว่าสดใสปลอดโปร่งครับอีกาตัวนี้ครับดื่มชากับเสาหลักความรักหลายต่อหลายครั้งเลยนะครับจนมีการลือว่าเป็นอีกาที่แบบชอบของหวานครับอีกาของโอบานายครับจะมีชื่อว่ายูอันครับโดยคำว่ายูอันเนี่ยแปลว่าอาสมพลบค่ำครับเป็นอีกาเพศผู้ครับและอีกาตัวนี้เนี่ยในศึกสุดท้ายครับได้มีการถ่ายทอดเรื่องราวที่ดาบของเสาหลักหมอกเนี่ยกลายเป็นสีแดงชาติให้กับเสาหลักอสรพิษฟังนี่แหละครับก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้อิงุโรโอบานายเนี่ยจับเคล็ดได้ครับและตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นอีกคนนึงครับที่เปลี่ยนดาบให้กลายเป็นดาบสีแดงชาติได้เหมือนกันครับอีกาของเสาหลักวายุอย่างซาเนมิครับอีกาตัวนี้มีชื่อว่าโซไลครับโดยคำว่าโซไลเนี่ยก็จะแปลว่าเสียงสดใสของสายลมฤดูใบไม้ร่วงครับเป็นอีกาที่รายงานการถูกบุกรุกของคฤหาสน์อุบุยาชิกิได้อย่างรวดเร็วครับในตอนที่มุซานบุกมาโจมตีนั่นเองครับอีกาของเกียวเมครับจะมีชื่อว่าเซกกะครับโดยคำว่าเซกกะเนี่ยก็แปลว่าทิวทัศน์งามตระการตาครับอีกาตัวนี้เนี่ยเป็นอีกาตัวผู้ครับในเหตุการณ์ปราสาทไร้ขอบเขตครับอีกาตัวนี้เนี่ยทำหน้าที่คอยบอกการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ให้กับเสาหลักหินผาได้อย่างทันท่วงทีครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือการเปิดเผยชื่อของอีกาทุกตัวในกลุ่มพิฆาตอสูรนั่นเองครับก็หวังว่าจะได้รับข้อมูลเพิ่มเติมกันไม่มากก็น้อยนะสำหรับอีกานะขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ